อุบัติเหตุทางถนนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก การเกิดเหตุเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยคุณไปย้อนเวลากลับไม่ได้เลย
ช่วงที่มีความสูญเสียเยอะๆนี่เป็นช่วงฉลอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยตัวเลขจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ รายต่อวัน
เขาบอกว่าชนแล้วเขาไปไหนไม่ได้เขาเมาฟุบคารถเลยอ่ะ มันพูดไม่ออกอ่ะมันจุกอยู่ข้างในน่ะ
ปัจจุบันทั่วโลกยอมรับว่าภัยพิบัติเป็นปัญหาที่จัดการได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะกับปูเป้ภัคนันท์ในรายการรู้สู้ภัย รายการที่จะสร้างการตระหนักรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัย คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนถือเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นวาระที่สำคัญแห่งชาติเพราะว่าในแต่ละปีนะคะประเทศไทยของเราจะมีจำนวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นจำนวนมากเรียกว่าติดสถิติอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวแน่นอนว่าสาเหตุหลักเกิดจากการเมาแล้วขับนั่นเองนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวอย่างวันหยุดสงกรานต์ถึงแม้ว่าภาครัฐนะคะจะมีมาตรการในการป้องกันและปราบปรามอย่างเข้มงวดแต่ก็ยังมีผู้ขับขี่หลายรายที่ไร้ซึ่งระเบียบวินัยส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนสร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินซึ่งรู้สู้ภัยในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปร่วมกันถอดบทเรียนเพื่อหาแนวทางในการป้องกันและช่วยกันยกระดับความปลอดภัยบนท้องถนนอย่างยั่งยืนถ้าพร้อมแล้วไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ สงกรานต์เทศกาลแห่งความสุขที่ทุกคนรอคอยเพราะเป็นวันที่หลายคนจะได้ใช้เวลาในช่วงวันหยุดยาวกลับบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองหลังต้องตรากตรำทำงานในเมืองใหญ่ หาเงินจุนเจือครอบครัวเก็บหอมรอมริบสร้างอนาคตเพื่อวันข้างหน้า หลายคนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย ได้สัมผัสรอยยิ้มและความอบอุ่นจากครอบครัว แต่สำหรับบางคนกลับถูกพญามัจจุราชคลาชีวิตไประหว่างทางอย่างน่าเสียดาย
พานทองขออนุญาตใช้สัญญาณวเก้ายี่สิบห้าตรวจสอบเหตุวสี่สิบขอเจ็ดวยี่สิบห้าตรวจสอบเหตุวสี่สิบบาดเจ็บเหตุ
ในแต่ละปีจะมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในช่วง เจ็ด วันเทศกาลสงกรานต์เป็นจำนวนมาก ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด ครั้ง ผู้บาดเจ็บ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ราย เสียชีวิต หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย แม้อัตราการเสียชีวิตจะลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กว่าร้อยละห้าสิบ เนื่องจากมีมาตรการล็อกดาวน์ ห้ามเดินทางในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า แต่ยังเป็นตัวเลขการสูญเสียที่สูงอยู่ โดยสาเหตุหลักมาจากการเมาแล้วขับ และรถจักรยานยนต์ยังเป็นยานพาหนะที่ประสบอุบัติเหตุมากที่สุด เกือบร้อยละแปดสิบ ที่ผ่านมามีเหยื่อจากการเมาแล้วขับที่ต้องทนทุกข์ทรมาน บางคนพิการแขนขา และบางคนอาการหนักถึงขั้นป่วยติดเตียง ต้องใช้ชีวิตอยู่บนความสิ้นหวัง ทั้งตัวผู้ประสบเคราะห์กรรมและครอบครัวใกล้เที่ยง ธัญทิพย์พลเรืองศิลป์กำลังล้างอุปกรณ์ให้อาหารทางไซลิงแก่กี้ วนัทพรพลเรืองศิลป์ลูกสาววัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งวันนี้ความฝันที่อยากจะมีบ้านหลังสวยๆและรถคันงาม ต้องพังทลายลง เมื่อตกเป็นเหยื่อของการเมาแล้วขับ จนต้องป่วยติดเตียงมานานเกือบสองปี
เขาก็จะ เขาจะบอกว่าแม่จะปล่อยน้องไปหรือว่าแม่
ย้อนกลับไป พลบค่ำของวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในขณะที่กี้และเพื่อนๆกำลังสนุกสนานกับการเล่นสงกรานต์บนถนนเลียบทางรถไฟ บริเวณตลาดผลไม้ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ทันใดนั้น รถเก๋งที่มีชายเมาอย่างหนักเป็นผู้บังคับพวงมาลัย เฉไปเฉมา ก็พุ่งเฉี่ยวชนกี้ที่กำลังจะเดินข้ามถนนเข้าอย่างจัง
วันนั้นเหตุการณ์เป็นยังไงครับ เรากำลังจะข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหมครับน้องนิ้ง
ใช่ค่ะ หนูยืนอยู่ฝั่งนี้กับกี้ แล้วทีนี้
อืม
หนูนะข้ามถนนไปก่อนนะคะ แล้วทีนี้กี้ก็ยืนอยู่ฝั่งนี้ คนชนอ่ะคือเขาขับผิดเลนมาตั้งแต่ใต้สะพานนู่นนะคะ
ครับ
ยิงยาวมาตั้งแต่นี่เลย แล้วเขาก็เขาก็ชนกี้อยู่ฝั่งตรงนี้ แล้วกี้ก็กระเด็นไปฝั่งนู้นค่ะ
ครับ คือบนถนนเนี่ยจะเต็มไปด้วยคนเล่นน้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รถที่ขนน้ำเข้ามา
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นงานไหลเลย
ใช่
แล้วก็กี้กำลังจะข้ามถนนไป
ค่ะ
ก็ขณะนั้นอยู่ด้านหลัง
ใช่ค่ะ จังหวะที่หันหลังอยู่
อ่าแล้วชน
ชนเข้าด้านหลังแล้วก็กระเด็น
เขาด้านหลังแล้วกระเด็นไปอยู่จุดนู้น
ใช่ค่ะ เส้นนี้เลย
ตอนนั้นสภาพของคนขับรถมาชนเนี่ยมีสภาพเป็นยังไงครับน้องนิ้ง
คือเขาเมาแล้วเขาไม่มีสติ คือเขาหมดสติเลยนะตอนนั้นนะคะ
เขาวิ่งเล่นสงกรานต์อยู่นี่แหละแต่รถที่คันมันชนอ่ะมันมาแล้วมันมันไม่ยอมเบรกไงมันชนเขาเต็มเต็ม แล้วก็นอนแล้วนอนนิ่งลงจากนั่นเลยอ่ะ คนที่ชนมันก็นั่ง พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน <laughs> เมา ขวดเบียร์เต็มรถเลยอ่ะ
ประมาณบ่าย บ่ายสี่โมงน้องไปส่งแม่ที่ตลาดก่อนไปช่วยจัดของจัดอะไรคราวนี้ประมาณห้าโมงจัดเสร็จก็บอกว่าแม่ หนูไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะเดี๋ยวหนูกลับมารับแม่ ก็กอดแม่แล้วบอกแม่ว่าหนูรักแม่นะเดี๋ยวหนูกลับมารับแม่ พอประมาณหกโมงกว่าๆก็มีโทรศัพท์โทรไปว่าน้องอยู่โรงพยาบาล แต่ก็ไม่ได้คิดว่าน้องจะเป็นมากขนาดเนี้ย พอไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกว่า จะให้ปั๊มน้องขึ้นหรือว่าจะปล่อยน้องไป แต่ถ้า ปั๊มน้องขึ้นมาแม่ต้องรับสภาพน้องให้ได้น้องต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียง แม่ก็ลูกทั้งคนเนาะแม่ก็อยากให้น้องอยู่ต่อดูแลกันได้เท่าไรก็ ให้ถึงที่สุดน่ะ แม่ก็ต้องยอมรับสภาพที่น้องเป็นแบบนี้ให้ได้
ในทุกๆวันผู้เป็นแม่จะคอยบีบนวด พูดคุยกับลูกสาวที่ในเวลานี้มีน้ำมีนวลผิวพรรณเปล่งปลั่ง เจือไปด้วยรอยยิ้ม ไม่ได้ผอมซีด และแววตาเศร้าหมองเหมือนเมื่อตอนครั้งประสบอุบัติเหตุใหม่ๆ เราไม่รู้ว่าเธอจะรับรู้สิ่งที่ทุกคนกำลังสื่อสารได้หรือไม่ แต่ในทุกครั้งที่เราพูดคุยหรือเอ่ยถึง เธอมักจะส่งรอยยิ้มตอบกลับมา
ถามว่าน้องรับรู้ไหมก็ ก็ไม่รับรู้อะไรนะแต่ในแต่แม่ก็คิดในทางที่ดีว่าน้องอ่ะน่าจะรับรู้ที่แม่พูดได้อะไรได้ คุยนู่นให้ฟังคุยนี่ให้ฟังในจินตนาการของแม่นะคืออยากให้รู้รับรู้ทุกอย่าง แต่อนาคตวางแผนไว้ไง แม่ยังไม่รู้เลยก็อยู่ไปวันต่อวันคือ เห็นรอยยิ้มของลูกก็มีความสุขก็คือมีมีกำลังใจสู้บางวันไหนท้อก็คือกอดลูกแล้วก็ร้องว่าแม่จะสู้เพื่อลูก แบบเหนื่อยๆมานี่ก็มาหอมลูกกอดลูก เอากำลังใจจากลูกก็สู้เพื่อลูกทุกวันเนี่ย
ปัจจุบันนี้ครอบครัวมีรายได้จากน้องชายคนเล็กที่ทำงานหาเลี้ยงแทนแม่ที่ต้องหยุดขายหมูมาดูแลพี่สาววันละสามร้อยบาทบวกกับเบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละแปดร้อยบาท ซึ่งธัญทิพย์บอกว่าไม่เพียงพอทำให้ทุกวันนี้ต้องหยิบยืมเงินจนกลายเป็นหนี้สินพอกพูนเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนในการดูแลกี้เฉลี่ยเกือบ หนึ่งหมื่น บาท แต่ผู้เป็นแม่บอกว่าจะสู้ต่อไป ในขณะที่ปัจจุบันนี้คดีความสิ้นสุดลงแล้ว ผู้กระทำผิดยินยอมชดใช้เป็นเงินเพียง หนึ่งแสน บาท จากการเรียกร้องไป หนึ่งล้านบาท เพราะผู้กระทำผิดไม่มีประกันภัย จึงไม่มีเงินจำนวนมากมาชดใช้ ส่วนเหยื่อเมาแล้วขับก็ไม่มีประกันชีวิตเช่นเดียวกัน
คือในคดีอุบัติเหตุเนี่ยมันมีความผิดเล็กๆน้อยๆรวมอยู่ในนั้นความผิดเกี่ยวกับพรบจราจรอายุความมันปีเดียวอะไรเงี้ยแต่ ถ้ากระทำละเมิดแบบประเภทเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส หรือว่าตายอันนี้อายุความจะยาวยาวแบบประเภทสิบปีสิบห้าปีเพราะฉะนั้นเนี่ยขาดอายุความมันก็มีคือการที่ละเลยไม่ฟ้องร้องคดีจนขาดอายุความก็มี ไม่ขาดอายุความก็มีพอได้บอกขึ้นศาลมาเนี่ย ศาลก็ต้องเปิดให้มีโอกาสไกล่เกลี่ยกันระหว่างผู้เสียหายเหยื่อกับ ผู้ที่เป็นจำเลยทำละเมิดไกล่เกลี่ยกันดูผู้เสียหายเอาเยอะๆจำเลยไม่มีจะจ่ายทำไงครับตกลงไม่ได้สรุป พอตกลงไม่ได้ที่สุดศาลก็ต้องตัดสินไปตามกฎหมาย ตัดสินตามกฎหมายคือเอาจำเลยไปรับโทษตามกฎหมาย
คือปัจจุบันเนี่ยประกันภัยภาคบังคับ ก็มีวงเงินคุ้มครองที่ค่อนข้างสูงแล้วประมาณ ห้าแสน บาทต่อการเสียชีวิตหนึ่งครั้งแต่ว่าถ้าประกันภัยภาคสมัครใจหรือที่ที่เราเรียกว่าประกันชั้นหนึ่งเนี่ยวงเงินคุ้มครองก็จะสูงขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งล้านบาทต่อต่อเคสเพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะเริ่มเห็นนะครับว่าความเหมาะสมตรงเนี้ยนะครับ อย่างน้อยนะครับก็มีประกันภัยภาคบังคับเอาไว้ก็จะดี นะครับอย่างน้อยแต่ว่าถ้าคิดว่าต้องการที่จะ สร้างหลักประกันเพิ่มเติมก็ซื้อภาคสมัครใจเพิ่มเติมได้ก็คือซื้อชั้นหนึ่งอย่างที่ว่าเพิ่มเติมได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ขั้นต่ำขั้นต่ำซึ่งมันก็เป็นกฎหมายกำหนดอยู่แล้วนะครับว่ารถทุกคันเนี่ยต้องอย่างน้อยมีประกันภัยภาคบังคับ เคสหลายเคสที่เราเห็นนะครับ ละเลยนะครับไม่ต่อประกันภัยภาคบังคับเราก็คิดว่ามันคงไม่เป็นอะไรแต่เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยมันชดเชยไม่ไหวจริงๆ
ปัจจุบันยังมีความพยายามในการจัดตั้งกองทุนเยียวยาผู้ประสบอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งในทัศนะของนักวิชาการกลับมองว่าไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมด
กระบวนการการฟ้องร้องเนี่ยมันมีทั้งต้นทุนทั้งเวลาแล้วต้นทุนทั้งเรื่องค่าใช้จ่าย จะไหนจะค่าทนายไหนจะค่าเดินทางไปศาลเดินทางไปเก็บหลักฐานเอกสารนะครับแล้วก็ไปฟ้องร้อง ต้นทุนเหล่านี้เองเนี่ยเป็นต้นทุนที่ในบางกรณีเนี่ยไม่สามารถเรียกชดเชยได้ ถ้ากองทุนเองมาช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเหล่านี้ ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีช่วยเหลือทำยังไงให้เขาสามารถรับเงินชดเชยที่เหมาะสมจากผู้ที่ละเมิดได้เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแนวคิดที่ดีส่วนอันที่สองคือว่าสมมุติถ้าเรียกร้องความเสียหายแล้วแล้วไม่ได้จริงๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเรียกร้องไปที่นายก นายกเองเนี่ย ไม่มีทุนทรัพย์อะไรเลยอาจจะมีรถอยู่แค่คันเดียวเอาไปขายทอดตลาดปุ๊บก็ ก็เงินก็ไม่มีล้มละลายตรงนี้เนี่ยกองทุนอาจจะช่วยเยียวยาได้ก็ลงไปช่วยเป็นขั้นที่สองว่าสมมุติถ้าเขาไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยให้กองทุนมาจ่ายต่อซึ่งตรงนี้เองเนี่ยคิดว่าน่าน่าจะดำเนินการได้
คุณผู้ชมคะเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดแต่เมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้การชดเชยผ่านระบบประกันน่าจะเป็นทางออกที่เหมาะสมเพราะในบางกรณีบางคดีแล้วก็บางเคสนะคะอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าสิบปีในศาลชั้นต้นจึงจะได้รับค่าชดเชยหรือการลงโทษตามกฎหมาย
นอกจากพฤติกรรมของคนจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนแล้ว ยังมีโอกาสที่สาเหตุจะเกิดจากยานพาหนะ โดยเฉพาะรถโดยสารประจำทางขนาดสูง
ช่วงเทศกาลเนี่ยปริมาณรถปกติหมายถึงรถประจำทางรถบขสรถที่หมอชิดอะไรเงี้ย ถ้าปริมาณรองรับได้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องมีรถเสริม แต่ทุกวันนี้ที่ที่เราเห็นมีรถทัศนาจรมาวิ่งเนี่ยเพราะคนคนเดินทางเยอะ เมื่อไหร่ก็ตามพอมีรถเสริมทีนี้เราเรามักจะเห็นเช่นเขาอาจจะเป็นรถสองชั้นบ้าง เขาอาจจะเป็นรถ รถที่มีขนาดสูงบ้าง แล้วไม่ใช่แค่กายภาพที่มีความเสี่ยงนะฮะ รถเสริมจะมีความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ชินทาง หรือความเสี่ยงที่เราเคยพบเหมือนกันนะฮะ เขาเพิ่งรับงานมาจากที่หนึ่งนะฮะเพิ่งวิ่งส่งงานเสร็จถูกเรียกมาเข้าคิวเพื่อเพื่อเดินทางอีก สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือเขาไม่ได้พัก ก็จะเกิดความล้าทราบดีนะครับว่าเทศกาลมีโอกาสที่รถจะติดเราเข้าอยู่บนถนนนานเพราะงั้นพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงเรื่องความอ่อนล้าหลับใน
ยิ่งลักษณะทางกายภาพของถนนไม่เอื้ออำนวยให้การใช้รถใช้ถนนได้รับความปลอดภัย ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุมากขึ้น ข้อมูลจากศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนระบุว่า ถนนที่มักเกิดอุบัติเหตุมากที่สุด ส่วนใหญ่จะเป็นเส้นทางที่มีการก่อสร้าง โดยเฉพาะในเวลากลางคืน เส้นทางในแหล่งท่องเที่ยวที่มีความลาดชัน และเมื่อมีทัศนวิสัยแปรปรวน อย่างเช่นฝนตกลงมา
ถนนที่มีการก่อสร้างนะครับมักจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนอยู่บ่อยครั้งครับและจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือถนนพระรามสองมุ่งหน้าไปทางจังหวัดภาคใต้ของประเทศไทยจะเห็นนะครับว่ามีการก่อสร้างตลอดแนวถนนไประยะทางเนี่ยยาวหลายกิโลเมตรทีเดียวทำให้ผู้ขับขี่ในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืนที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับ
สิ่งหนึ่งที่เราขาดอยู่เสมอเลยก็คือเรื่องของขาดข้อมูลการคาดการณ์หรืออาจจะไม่มีประสบการณ์ในการคาดการณ์นะฮะ ขับขับไปต้องคาดการณ์แล้วว่าต้องชะลอแล้วเพราะอาจจะมีรถโผล่ออกมา เขาอาจจะเปิดประตูรถเขาอาจจะกำลังแซงอันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญหรือถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์เราต้องไปไปตีคู่รถใหญ่ ทำยังไงให้สร้างการเรียนรู้การคาดการณ์ก็โดยสรุปง่ายๆคือว่าเพื่อจะทำให้อันดับของเราลดลงนะเราต้องเสริมทั้งการจัดการเสริมทั้งการบังคับใช้แล้วก็เสริมสมรรถนะของผู้ขับขี่ด้านความรู้คือ พูดง่ายคือต้องต้องยกระดับทั้งระบบเลยครับ
หลายหน่วยงานพยายามรณรงค์ให้ผู้ขับขี่ใช้ความเร็วอย่างเหมาะสม รู้จักการคาดการณ์ แต่ในทางตรงกันข้าม รัฐบาลกลับผลักดันให้มีการแก้กฎหมายเพิ่มความเร็ว โดยสามารถขับได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสิบสอง บางปะอิน พยุหคีรี ช่วงอยุธยาถึงอ่างทอง ระหว่างกิโลเมตรที่ สี่ ถึงกิโลเมตรที่ ห้าสิบ ทั้งขาเข้าและขาออก รวมระยะทาง สี่สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร
ความเร็ว ที่สูงขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ถ้าเทียบเคียงแรงปะทะเนี่ยมันเท่ากับ คุณกำลังตกตึก สิบเก้า ชั้น ก็แปลว่าความเร็วขนาดนี้ควรจะอยู่ในพื้นที่ที่มีการจัดการด้านกายภาพอย่างดี เช่น มอเตอร์เวย์เขาควบคุมการเชื่อมทางหมดเลย ไม่ไม่ไม่ให้มีการเชื่อมทางเลย มอเตอร์เวย์เขาควบคุมไม่ให้มีการตัดกระแสไม่มีจุดยูเทิร์นแม้แต่จุดเดียว มอเตอร์เวย์เขาควบคุมรถไม่ให้รถช้ามาวิ่งปนไม่มีรถการเกษตรอีแตนไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างซาเล้งไปวิ่งปนนะฮะแล้วแถมมอเตอร์เวย์ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเขาก็มีพื้นที่ปลอดภัยรถที่หลุดไปก็ไม่มี พื้นที่ข้างทางที่อันตรายชนต้นไม้อะไรเงี้ย ถ้าเราอยากจะเพิ่มความเร็วเนี่ยก็ต้องทำให้กายภาพ ทำได้อย่างมอเตอร์เวย์ก่อนแล้วค่อยเพิ่มความเร็วครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยเคยถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่มีอัตราผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุสูงเป็นอันดับสองของโลก คืออยู่ที่ สามสิบหกจุดสอง คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน และล่าสุดกับการจัดอันดับเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่ที่ สามสิบเอ็ด คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน ถึงแม้ว่าตัวเลขจะลดลง แต่ภาพรวมของเราก็ยังมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกอยู่ถึง สอง เท่า และนี่ก็ถือเป็นโจทย์ที่ท้าทายและยิ่งใหญ่สำหรับภาครัฐในการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุบนท้องถนน แน่นอนว่ากลไกหลักที่สำคัญก็คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการสร้างการตระหนักรู้และสร้างระเบียบวินัยให้กับคนในชาติในการใช้รถใช้ถนนนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีอีกหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับภัยพิบัติที่น่าสนใจ ติดตามได้จากทีมผู้สื่อข่าวจากศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติ
โครงการสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์สู้ภัยแล้งจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของกระทรวงพลังงาน จำนวน สิบเอ็ด ล้านบาท ติดตั้งในพื้นที่อำเภอดอนเจดีย์ เจ็ด แห่ง อำเภอหนองหญ้าไซ หก แห่ง อำเภอสามชุก เจ็ด แห่ง และอำเภอเดิมบางนางบวช สาม แห่ง รวมทั้งหมด ยี่สิบสาม แห่ง แต่ละแห่งจะได้รับงบประมาณ ห้าแสนสองหมื่น บาทได้ถูกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ตรวจสอบพบว่าการดำเนินโครงการไม่คุ้มค่ากับการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในจังหวัดสุพรรณบุรี เพราะมีกลุ่มผู้ใช้น้ำจากระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ครบ เจ็ด รายตามหลักเกณฑ์ พื้นที่การใช้ประโยชน์ต่ำกว่าเป้าหมาย รวมถึงไม่มีการจัดตั้งคณะกรรมการร่วมกันดูแลรักษาระบบ ระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกลุ่มผู้ใช้น้ำ ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งให้แก้ไขแล้ว
สิ่งตอนนี้ก็ไม่มีตรงนี้เราก็ได้แก้ไขนะครับในปีนี้ ทางกระทรวงพลังงานก็จะมีโครงการแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับในลักษณะเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ประเด็นที่สองก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโซล่ารูฟสำหรับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้แต่พอมีโครงการนี้ทางกระทรวงพลังงานก็ได้ปรับใหม่เพราะเห็นปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็คือว่าปีนี้ใครจะสมัครเนี่ยต้องเป็นหน่วยงานสมัครเข้าไปไม่ใช่ใช้กลุ่มเนี่ยไม่ได้สมัครเข้าไปแล้วครับ
สำหรับเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์สู้ภัยแล้ง เป็นโครงการที่กลุ่มผู้ใช้น้ำสามารถยื่นเสนอโครงการของงบประมาณโดยตรงไปยังกองทุนส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานได้ โดยไม่ต้องผ่านส่วนปกครองท้องถิ่นหรือภูมิภาค ภายใต้หลักเกณฑ์ต้องมีบ่อน้ำที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคเผยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบุว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมจนถึงต้นเดือนเมษายน มีผู้ติดเชื้อเชื่อมโยงสถานบันเทิงในกรุงเทพมหานครแล้วเกือบ สามร้อย คน และอยู่ระหว่างรอผลตรวจเชื้ออีกหลายคน ซึ่งตัวเลขอาจเพิ่มขึ้นในช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้ ซึ่งจะมีการเดินทางข้ามจังหวัดหากไม่มีมาตรการที่ดีพอ โรคอาจกระจายไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็วทั้งนี้ตัวเลขคาดการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า รอบนี้คล้ายกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วที่พบผู้ป่วยตั้งแต่เดือนมีนาคมในช่วงสงกรานต์หากการระบาดของโรคเป็นไปอย่างกว้างขวางและไม่มีการควบคุมอย่างน้อยจะพบผู้ติดเชื้อได้เฉลี่ยวันละเกือบ หนึ่งพัน คน สำหรับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อังกฤษมีลักษณะการแพร่กระจายอย่างรวดเร็วและติดต่อกันง่ายมากกว่าสายพันธุ์ธรรมดา หนึ่งจุดเจ็ด เท่า คาดว่าตัวเลขผู้ป่วยจะสูงขึ้นทวีคูณเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่า ทั้งนี้ยังได้ฝากเตือนไปยังประชาชนหรือนักท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์ โดยผู้ที่ไม่มีอาการและเดินทางโดยไม่รู้ตัวว่ามีไวรัสอยู่ อาจนำเชื้อไปติดผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงป่วยรุนแรงและเสียชีวิตได้ ดังนั้นในช่วงสงกรานต์ควรลดการเคลื่อนย้ายสถานที่หากไม่มีความจำเป็น หรือใช้มาตรการเคร่งครัดตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึงจุดหมายปลายทาง หากทุกคนช่วยกันจะช่วยควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
และเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังมีเรื่องราวภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นมาฝากคุณผู้ชม ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะ เชื่อว่าหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่คนไทยรู้จักกันดี นั่นก็คือภูเขาไฟฟูจินั่นเองค่ะ และก็ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ใครที่อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นคงจะได้ทราบข่าวแล้วว่าเกิดหิมะถล่มนะคะที่ประเทศญี่ปุ่น และเมื่อย้อนกลับไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ ก็เกิดพายุหิมะถล่มบนภูเขาไฟฟูจิ และวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะ กับรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนวัฒน์ สรรพศรีจากสถาบันนานาชาติด้านภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยโทโฮกุ ซึ่งวันนี้ไลฟ์สดจากประเทศญี่ปุ่น สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
โอไฮโอโกไซมัสค่ะพอเราจะพูดถึงเรื่องภูเขาไฟฟูจินะคะ
おはようございますครับ
ด้านหลังของอาจารย์เป็นภูเขาไฟฟูจิเลย สวยงามมากๆเลยค่ะ
ครับผมก็ย้อนกลับไปเมื่อเกือบสองร้อยปีที่ผ่านมาก็เคยมีเหตุเหตุการณ์ที่หิมะตก ฝนทั้งฝนทั้งหิมะครับตกใหญ่ตกหนักแล้วก็ทำให้เออมันทำเป็นหิมะถล่มลงมาที่ภูเขาไฟฟูจิด้วยก็เลยนึกถึงว่าเออคนไทยเรา ชอบมาเที่ยวเวลามาญี่ปุ่นก็ต้องมาดูภูเขาไฟฟูจิกันนะครับก็เลยว่าอยากจะฝากเก็บความรู้ความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับภูเขาไฟฟูจิให้ฟังกันนะครับ
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของขึ้นชื่อว่าภูเขาไฟเนี่ยแสดงว่ามีโอกาสที่จะประทุแล้วก็มีลาวาไหลออกมา ในส่วนของภูเขาไฟฟูจิเนี่ยนะคะ เขามีการเตือนภัยหรือว่าแจ้งเตือนกันล่วงหน้าไหมคะว่าเออช่วงนี้อย่าเพิ่งมาเที่ยวนะเพราะอาจจะมีอันตรายได้
ครับผมก็ญี่ปุ่นจริงๆแล้วนะครับก็ทางเอ่อหน่วยงานที่เกี่ยวกับการ อุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีการตรวจวัดอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือเป็นออนไลน์ตลอดเวลาเลยนะครับถ้าเกิด
ค่ะ
ตรงไหนมีการสั่นสะเทือน หรือว่ามีความร้อนหรือว่ามีอะไรที่แบบแปลก เปลี่ยนแปลงไปอย่างเงี้ยครับเขาก็สามารถเตือนทันทีเลยออนไลน์
มันมีความสัมพันธ์กันไหมคะว่าเวลาที่เกิดสึนามิเนี่ยอาจจะเป็นบ่อเกิดหรือทำให้เกิดภูเขาไฟระเบิดได้เนี่ยค่ะมันสัมพันธ์กันไหมคะ
จริงๆแล้วในอดีตเนี่ยมันก็เคย มีเหตุการณ์ที่ว่าภูเขาไฟมันระเบิด ก่อนและหลังใกล้ๆกับการที่เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ขึ้นมานะครับก็ยังยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาวิจัยกันต่อไป
ถามเพิ่มเติมสักนิดนึงในเรื่องของภัยพิบัติการป้องกันตัวการรับมือการเตรียมพร้อมต่างๆเนี่ยเหล่านี้ถือเป็นข้อมูลพื้นฐานที่คนญี่ปุ่นเขาจะต้องเรียนรู้ไหมคะ
ครับคิดว่าเรื่องอย่างเรื่องการเตรียมตัวของแต่ละภัยต่างๆเนี่ยครับก็เป็นข้อพื้นฐานที่ชาวบ้านทั่วไปหรือว่านักเรียนก็สามารถเข้าถึงได้หรือว่าอาจจะได้เรียนรู้ในที่โรงเรียนนะครับคนญี่ปุ่นทั่วไปส่วนใหญ่เขาก็จะเตรียมพร้อมกันไว้อยู่แล้วครับผม
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ รองศาสตราจารย์ดรอนวัฒน์สรรพศรีนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นมาฝากคุณผู้ชมอีกสองคำนะคะคำแรกก็น่าจะเป็นคำที่คุณผู้ชมคุ้นเคยกันดี ก็คือคำว่ายูกิซึ่งแปลว่าหิมะนั่นเองนะคะ หิมะสวยๆแบบนี้ก็อาจจะเกิดภัยกับเราได้เช่นเดียวกันนะคะคำที่สองก็คือคะสังพุงคะนะคะ ซึ่งแปลว่าภูเขาไฟระเบิดนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือคำศัพท์ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะ มาติดตามกันค่ะว่าวันเสาร์หน้านะคะ เราจะมีเกร็ดความรู้อะไรจากประเทศญี่ปุ่นมาฝากคุณผู้ชมกัน รวมไปถึงคำศัพท์ใหม่ๆที่น่าสนใจด้วยติดตามกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือรู้สู้ภัยทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ ติดตามรู้สู้ภัยได้ใหม่ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาทาง ThaiPBS เป้และทีมงานรู้สู้ภัยจะขอยืนหยัดเคียงข้างคุณผู้ชม นำความรู้และความจริงมานำเสนอคุณผู้ชมอย่างต่อเนื่อง เพราะเราเชื่อว่าความรู้นี่แหละค่ะ ที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถรับมือกับภัยพิบัติทุกรูปแบบได้อย่างปลอดภัย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คนทุกทุกคน ที่ทุ่มเทใจและกาย รวมแรงเผชิญภัยไม่นึกหวั่น หนักเบาไม่สำคัญขอเราก้าวไปพร้อมกัน มุ่งฝ่าฟันสู่จุดหมาย
อุ่นใจที่มีเธอ ไม่ได้เดินทางผู้เดียว มีเธอร่วมทางเราไม่โดดเดี่ยว
ตั้งใจทำให้ดีให้มันสุดแรงที่มี ไม่มีสิ่งใดหยุดเราไว้
ไม่มีภูเขาลูกใดสูงเกิน